สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir วันนี้เราจะมาติดแอร์ aircool Silver Inverter กันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น inverter หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ จะมาลองติดเจ้าตัว aircool กันดูนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น inverter ราคาถูกมาก ก็ หมื่นแปดพัน บี ที ยู ถ้าเกิดใครสนใจเข้าไปดูราคาน่าจะเห็นอยู่ที่ หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่ว่าจัดโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้ได้มีโอกาสมาติดแอร์ก็เป็นแอร์ที่ลูกค้าซื้อมาเอง แล้วก็มาติดให้ <laughs> ชึบ ซื้อในกล่องก็จะมีใบรับประกันคู่มือมาให้นะครับ คู่มือรีโมทของ aircool รีโมทก็มีแท่นวางครับ ตัวรีโมทก็ห่อกันกระแทกมาให้นะ ก็เป็นตัวนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ รีโมทครับ ตัวข้างหลังก็น่าจะเป็นเซ็นเซอร์จับวัดอุณหภูมิไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ เห็นมีรูสวิงได้สี่ทิศทางนะครับ ตัวนี้ปรับ speed ได้ โอเค มีโหมด strong feeling clean health sleep อีกสองอันไม่รู้นะครับ อ่านไม่ค่อยออก สำเนียงไม่ค่อยชัด ก็เลยอ่านไม่ออกอุปกรณ์ที่แถมมาให้ก็จะเป็นนี่ อันนี้ท่อยางครับ ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็สายไฟก็แถมมาให้นะครับ ขนาดใหญ่เลย หมื่นแปดพัน บี ที ยู ขนาดสายเป็น สี่ จี หนึ่งจุดห้า เอ็ม เอ็ม ยกกำลังสอง ก็วันนี้จะมาติดใส่ห้องเรียนอาจารย์ฮักนะชุมพล โรงเรียนอยู่บ้านเต่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเจ้าตัวนี้กันเอาเทเทลงไปในนู้นเลยนะ <laughs> ชึบเอ๊ะเก็บก่อน เพจด้านหลังก็ไม่มีรายละเอียดบอกนะครับ ก็เป็นเพจธรรมดาทั่วไปเนาะแบบนี้ ตัวท่อก็มีสปริงเราก็ต้องยืดสปริงมาเยอะๆหน่อยนะครับ ยืดสปริงมาครับ เราเวลาดัดเราได้ดัดได้ง่ายๆเนาะ ท่อได้ไม่บี้เนาะ ตัวแฟนคอยก็น่าจะอัดในโตมานะครับ เดี๋ยวลองหมุนดูครับ อ่า ก็จะมีเสียงเสียงลมออกนะครับ อัดในโตมา ถ้าเกิด อ่า แฟนคอยรั่ว ก็เวลาเราหมุนออกก็จะไม่มีเสียงลมนะครับ ก็เคลมได้เลยครับ ตัวนี้มีเสียงลมเนาะ ก็เดี๋ยวจะติดตั้งเลย จะมาดูหน้าตากันของคอยเย็น ชึบ ชืบ ฟลิงฟลิงฟลิงนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ aircool มีโลโก้อยู่ด้านขวา ประหยัดไฟเบอร์ห้าค่าไฟ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีนะครับ ก็รุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู inverter ค่าไฟ หนึ่งหมื่นสองพัน สิบแปด บาทต่อปีก็ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่มีดาว แต่ว่าก็ประหยัดไฟ ชึบ ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ชอบอะไรที่มันเรียบร้อย เวลาทำงานก็ ไม่ชอบทำงานรกๆนะครับ เพราะว่าทำงานรกๆมันก็ ดูไม่เรียบร้อยแล้วก็ หาของหาอะไรก็ไม่เจอ เดินไปก็เตะอันนั้นเตะอันนี้ เวลาทำงานก็ จัดการ เครื่องมือเครื่องมือให้มันอยู่เป็นระเบียบ เวลาหาของมันก็หาง่ายๆนะครับ ใช้งานได้ดี อ่า ตัวนี้เป็นบานสวิงสี่ทิศทาง สวิงได้ทั้งข้างนอกข้างในเนาะ สี่ทิศทางมันเนี่ยทำไมไม่เห็น ไม่เห็นไอ้นี้เลย ตัวนี้สวิงสี่ทิศทางนะครับ แต่ว่าสวิงข้างในนี่อัตโนมือนะครับ ใช้มือปรับเอาครับ ข้างในไม่มีมอเตอร์สวิงนะครับ ดูแล้วไม่มีมอเตอร์สวิง ก็สวิงได้ขึ้นลง ตัวบานสวิงถอดง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแก๊ปล็อก อืม เวลาถอดล้างถอดอะไรก็ง่ายดีนะครับ เป็นแก๊ปล็อกแบบนี้ กดเลื่อนล็อกเอา โอเค ถอดง่ายไม่หัก ชึบ ชึบ หน้ากากเปิดออกมาแล้ว ชึบ เปิดออกมาก็แผ่นฟิลเตอร์ เออ ไม่เห็นแผ่นฟิลเตอร์มาให้นะครับ น่าจะไม่มีแถมนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็นแผ่นฟิลเตอร์ ส่วนแผ่นแผ่นกรองรุ่นนี้ไม่มีนะครับ รุ่น Silver มีไฟโชว์อุณหภูมิอยู่ข้างนี้เนาะ ตัวฟินคอยก็เป็น Blue Fin ครับ ตัวนี้ถอดถาดน้ำทิ้งไม่ได้นะครับ น่าจะถอด น่าจะถอดไม่ได้ครับ เพราะว่า ไอ เห็นเนื้อพลาสติกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะถอดไม่ได้เนาะ โครงดีไซน์ก็เหมือนแอร์หลายๆรุ่นนะครับ เหมือน ถ้าเกิดแอร์ที่เป็นรุ่นนี้ราคานี้ก็ถ้าเกิดเห็นดีไซน์ประมาณนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน โอเค จบสำหรับตัวคอยเย็นนะครับ ตัวฟินคอยก็เคลือบ blue fin สวยงามดี เดี๋ยวเราจะไปไว้ตรงไหนดี ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ซื้อ เดี๋ยวจะพามาดูแกะคอยร้อนดูนะครับ อาครู น้ำหนักพอสมควรเลย ยี่สิบห้าโล หมื่นแปดก็ดีนะครับ ตัวไม่ใหญ่ ดูตัวไม่ใหญ่ดี คอยร้อนก็ตัวไม่ใหญ่นะ เล็กลง เดี๋ยวนี้ ตัวที่ใช้เป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง รุ่นของปี สองพันยี่สิบ ตัวคอยร้อนก็จะไม่ใหญ่นะครับ ติดตั้งง่าย เอ่อ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แถมตัวนี้มาให้ด้วย aircool ครับ รูปทรงสวยดีใบพัดสีฟ้า แอร์ blue fin ด้านหลังก็เป็นเครื่อง blue fin แล้วก็มีตัววัดอุณหภูมิ เดี๋ยวเราไปติดตั้งจริงดีกว่า ท่อ ท่อก็ใช้ท่อสี่ ท่อสองนะครับ สี่หุ่นสองหุ่น รุ่น หมื่นแปด บี ที ยู ซึบ มีอันนี้แถมมาให้ด้วย อันนี้เป็นใบรับประกันของคอยร้อน ตัวนั้นคอยเย็น ก็แถมแฟร์มาให้ ท่ออยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นท่ออีกเลยนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ท่ออยู่ไหน เออ เดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์เนาะว่าท่ออยู่ไหน โอเค ไป ครับ แล้วก็จะมาติด aircool ติดใส่ สองตัวนะครับ เป็นฝั่งตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งกลางหน้าต่างครับ อืม ก็เราจะมาถอดน็อตตัวนี้ออกไว้นะครับ เผื่อเราได้ถอดล้าง เนาะ น็อตตัวนี้ เดี๋ยวมาดูน็อตตัวนี้ให้ปาล์มเดินมาดูน็อตตัวนี้ นี่ น็อตตัวนี้นะครับ เราจะถอดน็อตตัวนี้ไว้ เผื่อได้เราได้ถอดล้างนะครับ มันได้ถอดไม่ยาก ครับ มันก็จะสไลด์ถาดลงมา ทั้งบล็อกเลยครับ ก็ถอดไว้ นี่รัดไว้แข็งแรงแล้ว โอเค ดูงานติดเลย
บริษัทเมเจอร์บีกริมประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ กรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านต้องการติดต่อ หรือกดหนึ่งฝ่ายขายอะไหล่เครื่องปรับอากาศและติดตั้ง กดสองฝ่ายขายเครื่องทำความเย็นและโครงการ กดสามฝ่ายขายเครื่องปรับอากาศ กดสี่ฝ่ายจัดซื้อ กด
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับ
ครับไอผมถามเครื่องปรับอากาศหน่อยครับ
ครับ ครับ
ครับไอตัว Silver หมื่นแปด บี ที ยู ที่เป็นรุ่น inverter ครับ
Silver หมื่นแปดพัน บี ที ยู ครับ
inverter
ครับ
ครับไอปกติมีท่อน้ำยาแถมมาไหมครับ
ปกติมีครับ ตัว wall type มีแถมท่อน้ำยาเป็นปกติครับ
ทุกทุกทุกรุ่นเนาะ
ใช่
อืมพอดีไม่ได้มา โอเคครับ
ไม่ได้มาแสดงว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่าท่อมันหมดแล้วก็มีหักส่วนลดคืนให้
อืมเหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อ คือถ้าถ้าถ้าเกิดท่อไม่มีมาก็คือเป็นส่วนลดไปใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดขายไอ้ที่ขายหมื่นหกหนึ่งร้อยนี่มีท่อน้ำยาแถมมาไหมครับ
ไม่มีครับ
หมื่นหกหนึ่งร้อยไม่มีเนาะ
เดี๋ยวนะไอ้หมื่นหกหนึ่งร้อยผมไม่มั่นใจว่าซื้อกับใคร
อ๋อ เห็นดูในเว็บใน YouTube เห็นเขียนว่าหมื่นหกหนึ่งร้อย
อันนี้ผมตอบไม่ได้เหมือนกัน อ่า
<laughs> เออ
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราจะขายเราจะแถมท่อน้ำยา
อ๋อ ครับครับ
ครับแต่ว่าในเคสบางเคสพอดีช่วงนี้ท่อน้ำยามันหมด
อ๋อ
เราก็จะทำส่วนลดคืนให้
ครับครับโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ
ไป ก็บางท่อบางตัวก็แถมบางตัวก็ไม่แถมนะครับ แล้วแต่แจ็คพอต เพราะว่าบางตัวท่อน้ำยาก็หมดก็ไม่ได้ก็ได้เป็นส่วนลดไปเนาะส่วนราคา หมื่นหกพันหนึ่งร้อย เมื่อกี้ถามแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าได้ท่อน้ำยาหรือเปล่านะครับ ก็โทรไปถามทางบริษัทแล้วเนาะ ก็ แต่ว่าใครโทรจะโทรไปก็โทรไปตอน ตอนเวลาทำการนะครับ อย่าโทรไปตอนกลางวันเนาะแกไปกินข้าว <laughs> ไม่มีคนไม่มีคนอยู่ โอเค อันนี้เราก็ติดเสร็จแล้วสองเครื่อง เดี๋ยวเราลองรันเครื่องดูครับ อีกคนนึงอยู่นู้น ขึ้นไป ปีนเสาไฟอยู่ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอเค ไป ครับ แล้วก็ติดแอร์ aircool เสร็จแล้วนะครับ หมื่นแปด บี ที ยู สองเครื่อง รีโมทก็ให้มาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวใหม่ตัวเก่านะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ เพราะว่าปุ่มเรืองแสงแล้วก็มีไฟอยู่หน้าจอนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นปุ่มทึบแสงแล้วก็ไม่มีไฟหน้าจอนะครับ โอเค ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะครับ มี screen screen ก็คือปิดไฟตัวเลขที่หน้าจอนะครับ ปิดไฟตัวเลขหน้าจอได้ อันนี้คือสกรีน โอเค แล้วก็มี ปุ่ม strong strong ก็เร่งความเย็นเร็วนะครับ เหมือนกับโหมด powerful โหมดอะไรครับ feeling คือกดกดดูอุณหภูมิที่ที่รีโมทนะครับ ว่าอุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่เท่าไหร่ ตอนนี้อุณหภูมิห้องก็อยู่ ยี่สิบเก้า องศานะครับ เพิ่งเปิดครับ ครับ ถ้าเกิดกดออกอีกทีนึงก็คือเป็นอุณหภูมิหน้าเครื่อง กดอีกทีนึงก็เป็นอุณหภูมิจับที่รีโมทนะครับ อันนี้คือปุ่ม feeling อ่าเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ การใช้งานก็ปกติ ความเงียบดี โอเค เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปติดแอร์ต่อ โอเคครับ ขอบคุณครับ